สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะฮะ ซัมมี่นะครับกับเกม RoV ลง rank เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เล่นลาวินเหมือนเดิม มันหลุดอ่ะ เจอคาเฟนี่มาดูซิว่าลาวินกับคาเฟนี่เนี่ย ใครจะเก่งกว่ากันเว้ย ผมว่าผมมันต้องเก่งกว่าอยู่แล้วทุกคน พี่ว่ามันต้องเก่งกว่าอยู่แล้วหมายถึงพี่นะไม่ใช่หมายถึงมัน <laughs> มาดูซิว่าจะสู้ไอ้นี่ได้ไหมคาเฟนี่นะ แต่ว่าคาเฟนี่มันยิง auto อ่ะทุกคน ประเด็นคือมันยิง auto เรากดยิงเราอาจจะยิงเสียเปรียบมันก็ได้นะ ไปครับผม แต่ช่วงแรกอะเราคงจะไม่เสียเปรียบมันแน่นอน เพราะผมจะออกฟอสเคป <laughs> เพราะผมจะออกฟอสเคปให้มันถึกๆหน่อยนึงครับ แบบยิง slow slow กันไปเลยฮะ ยิงยิงยิง มันไปกลางครับผมเรามีโอกาสได้โซยคลิปฮะ โซยคลิปไปไหวครับผม ตึก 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 แล้วเราก็จะมาดักตรงนี้มัน นี่ไง ยิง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  ยิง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  เอาไปละ ขอโทษ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วผม ทำมาทำมาทำมา ยิงมึงก็โดดมาทำไมโดดมาทำไม first blood ไปดิ ไปแล้ววิ่งแล้วช้างอยู่ช้างอยู่เอาดิช้างมาดิช้างดิช้างมาดิช้างมาดิ ช้างมาดิอันเอา โดนตี โดนตีธรรมดาตายเลย ผมมันเอา skill ระเบิดมาอีกช้างเวน เราไอ้นี่ระเบิดไปทำอ้าวอลิสผมโดนซานิส ulti ใส่ไปแล้วครับผม มันไม่ตีบ้านผมครับระวังตรงนี้ คาเฟนี่ เสริมเกินนี่อ้าวเสร็จซิลดิ เสร็จซิลดิ ซิล ulti ซิล ulti เพื่อนโอ้โหซิลช้าไปแล้ว อ้าวอ้าวก็มาดิก็มาดิครับผมก็มาดิก็มาดิก็แตกดิแตกดิ แตกดิแตกดิแตกดิ โอ้โห ตึกตึกเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเสร็จเรียบร้อยผม double kill กลับบ้านแล้วจ้า ก็มาดิครับ เติบ กลับบ้านแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้าเดี๋ยวตายครับผมสาธิตมาแล้วถอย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 
An enemy has been defeated.
ถอยมาถอยมานะ เฮ้ยโอ้โหผมว่าจะไอ้นี่ไปช่วยเพื่อนไม่ทัน กำลังไปกำลังไปอาทิตย์ผมตาย
An ally has been defeated.
เอาดิเอาดิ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  ยิงครับผม อ้าวอ้าวคาเฟนี่มาทำไรครับผมแตกดิ
An enemy has been
อ้าวสวัสดีช้างช้างเพื่อนช้างไปไหนช้างติดหลุมช้างติดหลุมเรียบร้อยสวัสดีแรด
Ultimate.
สวัสดีแรด ซานี้มันทำไรซานี้มันทำไร แข็งไว้ก่อนแข็งไว้ก่อนเดี๋ยวผมตายเฮ้ยมันก็แข็งตามเฮ้ยโอ้โหผมตาย
Down.
ชัดดาวและต่อยแถมคาเฟนี่มาช่วยทันนะ กำลังไปผม โอ้ยฟอร์เรนขึ้นมาแล้วฮะฝั่งเรายังไม่ขึ้นมาเลยฮะบัลลอดตามแล้วผม เฮ้ยมาหลอดกับฟอร์เรนครับผมบวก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  มันไปไหนครับผมนี่ไง ยิง เฮ้ยมันหนีมันหนีเออ เอามันเอามัน ยิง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 เรียบร้อยผม ปึ๊กเฮ้ยมันติด stun มันติด stun เฮ้ยมีช้างมาล้างไอ้สัตว์ ช้างมารับ damage แทนนะผม ยิงครับผม ถอยกันนะ เลือดหมด โอ้ยป้อมบนคาเฟนี่สอยผมก็แตกแล้วฮะ เวน มี mage กันอยู่ฮะ เติบ เติบเกผมเคลียร์คลิปกลางก่อน เคลียร์คลิปล่างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะว้าขึ้นไปบนนะสนิทมาสนิทมาระวังระวังระวัง กำลังไปผม เราฆ่าไป5 ตัวทุกคน ย่อโดนเลือดเลยฮะ โดนแล้ว โดนแล้วผมยิงยิงไม่รอดฮะเรียบร้อยแตกครับ ที่บ้านที่บ้านที่บ้าน ซิวตายครับผม โอ้แหมวิ่งมาครับมันวิ่งสวนมาหลอดโดยที่ว่าไม่สนใจเลยครับทุกคน
Enemy.
ว้าย skill ว่าว skill ว่าวก็ตีดิ skill ว่าวก็ตีดิ skill ว่าวก็ตีดิ <laughs> กะสับเต็มที่ครับผม สวยครับผมติว อ้าวช้างช้างไม่กลับบ้านนะ ช้างไม่กลับบ้านนะมาดีผมแรงนะ พี่แรงนะน้อง ยิงทีครับผม ยิงครับผม เอาทำลายตอนนี้ทำลายตอนนี้ทำลาย ตอนนี้ทำลายผม ยิงเข้าไปติดไหมไม่โดนฮะ ยิงไม่โดน
Single me out at your own risk.
เอาช้างโดนแล้วช้างโดนซิลแล้วเรียบร้อยครับผม
Has been defeated.
ซิลผมจะรอดไหมนะ ยิงครับผมยิงยิงยิงคาเฟนี่คาเฟนี่ไปไหนคาเฟนี่แตกครับสวยครับ โอ้สมิธ ไปคลิปครับผม ไอ้ตอนนี้กลางตอนนี้กลางตอนนี้กลาง โอ้ยยังโดนอีกแหม คลิปหมดพอดีครับผม ป้อมเสียป้อมกลางแล้วน่าจะได้ป้อมบนครับผม โอเคสวยครับผม
Your team has destroyed a
เสียกลางแต่ได้บนก็ถือโอเคนะเอากลางต่อเลยครับ
Attack the enemy tower.
ปล่อยอลิสเดินก่อนนะ ให้อลิสดูว่า <laughs> มีตีนอยู่หรือเปล่าครับผม ถ้ามีตีนอยู่ผมจะได้ไม่ไปครับผม โอ้คาเฟนี่เปิดอันติครับ ตามมาตามมา กัจจัง ตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมาเฮ้ยอลิสต่อยมาอลิสต่อยมา บอกให้ถอยมาไงบอกให้ถอยมาไง บอกให้ถอยมาไง บอกให้ถอยมาไงเออมันไม่ถอยอะทำไมไม่ถอยอะ ไม่ถอยช้างก็ตายเซฟอเรนติโน มาดิฟอเรนติโนมาดิคุณคิดว่าคุณจะเป็น ไอ้นี่ผมได้เหรอครับ มาดิยิงนะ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  คิดเหรอว่าจะหยุดยั้งผมได้ครับผม ก็มาดิก็มาดิก็มาดิผมมีดูดเลือดใหญ่อะอะไรอะไรอะไรฟอเรนฟอเรนมาทำอะไรฟอเรนมาทำอะไรครับกลางเพื่อนกลางฮัลโหลคลิปกลางเพื่อน
Clear minions in middle lane.
แจ๊ะขอแจ๊ะทีนึง ขอแจ๊ะหน่อยก็ไม่ได้ครับผม ผมถอยเมื่อกี้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดแรดมาต่อยผมตายหาย ยิงยิง จากหน้าทำอะไรเดี๋ยวก็ยิงกันต่อ กลางต่อกลางต่อครับผม กลางกลางกลาง อ้าวแรดแรดเอาเลยวิ่งเลยหรือเปล่าวิ่งเลยหรือเปล่าโอ้ยฟิงเกอร์หนีไปแล้วผม ฟิงเกอร์หนีไปแล้วครับผม แหมถ่ายคลิปเลยเหรอ บับแดงมันบับแดงมัน
Tower has been destroyed.
ไม่มีครับผมอ้าวอ้าวฟอเรนฟอเรนมาทำไรฟอเรนมาทำไรหิวเหรอหิวหิวแหมไม่ตายรอดฮะ คาเฟนี่เปิด ulti ช่วยไหมนะ โอเคกำลังไปกำลังไป ยิงครับผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว สวัสดีพี่ช้างโอ้โหดูดเลือดดูดเลือดครับผมมาดิตอนนี้เหรอตอนนี้มาดิมาดิ อ้าวช้างไม่กลับบ้านนะหิวนี่หิวอ้าวมาหลอดได้คิวเฉยครับผม อัดหน้าไปทีดิ อัดหน้าไปทีดิก็มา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 ดิคาเฟนี่คาเฟนี่คาเฟนี่มาโอ้โหแตก ลาสแบก ก็มาดิครับกลัวซะที่ไหนครับ
Your team has destroyed a tower.
เปิด ยาวๆครับผม มาดิแรดกล้าเข้ามาแรดอ่ะ ยิงยิงเอาซันนี้เข้ามาทำไรซันนี้เข้ามาทำไรอ่ะฟอร์เรนอ่ะฟอร์เรนทำไมอ่ะจะเอาเหรอเราเอาเหรอฮะเป็นยังไงยังไงนี่ยืนประชิดตัวเลยเป็นไงเก่งนักใช่ไหม เก่งนักใช่ไหมมา
Dominating.
มา เอา dark ดิเอา dark ดิ
Your tower has been destroyed.
ยิงยิงเอาดิ ชิบหายแล้วไม่ทันแล้วโดนล้างสถานะจบเลย ไม่ทันหนีไม่ทันไม่น่าเดินฝั่งนี้เลยกู นึกว่าเพื่อนจะตี dark ไงผมก็จะไล่โซน creep มาฝั่งนี้ มุรามาสะครับผม มังกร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  เฮ้ยอลิสระวัง <laughs> หนีไม่ทัน กูไม่ได้บวกคนเดียวแต่กูหนีไม่ทัน อ้าวอ้าวเด็กหลงอลิสครับเอ้ยสัตว์เอ้ยเซลไอ้นี่ ยิงเข้าไป ผมลงไปกันล่างกัน ปึ๊บ อุ้ยเฉียวกับโดนแล้วมึงมานี่เลยฟอเรนมานี่ อ้าวลำดอกไม้แล้วนี่เราอ่ะ
An ally has been defeated.
อ้าว อ้าว หวัดดีครับผมหวัดดีครับผมโอ้ยดับหนีดับหนีหนีไปหนีไปเจอมาหลอดตรงนั้นอ่ะ โอ้หนีมาหลอดผมด้วยฮะ เฮ้ยเฮ้ยมันดาวเดอะดาร์กเลยวะ เกินไป เอามังกรนี่ มันเอา dark แล้วอ่ะ มันแอบเรา dark อ่ะทุกคนไม่รู้ว่ามันแอบเรา dark ไม่รู้ว่าแอบเรา dark ครับผม ยิงครับผมยิงมังกรยิงมังกร เห็นแล้วไงหยุดทันหรือเปล่า ล่าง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 คนล่างคน ตีมังกรทิ้งไง อ้าวช้าง ช้างทำไรอ่ะ ทำไมอ่ะหิวเหรอ หิวเหรอ หิวเหรอ ก็มาดิ ก็มาดิครับผมนี่ไงอุ้ยแตกนะแตกนะมาดิ ก็มาดิช้างอ่ะมาดิมาดิผมมีฟอสเคปอ่ะ ผมมีฟอสเคปอ่ะก็มาดิ ยังไงอะมันหิวหรือยังไงฮะอาการมันเป็นยังไงบอกหมอดิอ้าวเมดผมโดนฆ่าผม
Has been defeated.
เฮ้ยฟอร์เรนมึงโหดเหรอ เจอซิลแล้วจังหวะนี้ซิลเข้าไปแล้วปาดเรียบร้อยครับผมไม่น่ารอดฮะ เอารอดเฉยมีกันเวทครับ
Ally has been defeated.
ไม่กลับบ้านหิวนะหิว แปะ โดนมาหลอดปาดครับ เด็กมันหิว
We can turn this around.
สนิทเอาดิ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  เอามาสักหน่อยดิ
At Mildar, I could sleep till 3 in the
ผมมาดักตรงนี้ก่อนเผื่อแล้วจะมาผม มันจะได้ไม่มาแอกตุ้มนะ เดี๋ยวซิลตายฮะ ผมได้มูรามาสะแล้ว โอเค สนิทตรงนี้ตรงนี้
Single me out at your own risk.
ไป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 
I need backup.
เดินนำไปเพื่อนเดินนำไป เดินนำไปเดินนำไป ยิงดิยิงดิยิงดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ อันตีไปดิ ตีลั่นไปดิ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ บวกเลยบวกเลยขอบับแดงก่อนนะขอบับแดงก่อนนะ ไอ้ซิลผมโดนแล้ว เอามาหลอดมันจะแย่งบัฟกูทำไมวะเนี่ย โอ้โห บวกบวก โดนใครไหม โดนแล้วหนึ่งอะที่รู้ว่าโดนแล้วหนึ่งอะ โดนแล้วหนึ่งอะช้างไปแล้วหนึ่งอะ ไปเลย
You have defeated an enemy.
ไล่ตามแรดไม่มีประโยชน์ครับผม
Retreat.
ฟอร์เรนดีกว่า สร้างนักไหนวะมานี่ดิ เดี๋ยวให้มาหลอดนำครับผม สวัสดีผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมนี่ไงนี่ไงซ่าไปซี่แตกไปดิ
An enemy has been defeated.
แตกไปดิ ผมตีมังกรก่อน
Keep an eye on Abyssal Dragon.
ลองตรงนี้นะ ผมซัดมังกรเอาบัฟไปเรื่อยนะ นี่ซิลซิล ซิล นี่มันตีดากู เขาตีดากูซิลซิลไม่รู้ไงวะเนี่ย โอ้โหไปดิไปดิ
Keep an eye on Slayer.
นะโอ้โหไม่ทันเลย โอ้ จบเลย
I believe in data.
ซิลไม่รู้เรื่องอ่ะว่าเขาตีดาร์กเห็นอยู่อ่ะ เชื่อครับผมเชื่อซิลเลย เฮ้ยถอยมาถอยมา กำลังไปกำลังไป เดี๋ยวก็ตายหรอก
Single me out at your own risk.
Attack! The great dragon has been
เอาป้อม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 
Attack the enemy tower.
ซิลโดนอีกแล้ว
Your team has destroyed a tower.
An ally has been defeated.
ยิงยิง
Enemy has been
ยิงครับผม ยิงครับผมสวยครับผม
Ultimate.
มาดิฟอร์เรน มายิงแม่งทั้งคู่ทั้งชักหน้าครับฟอร์เรนน่ะมาดิ มาดิมาดิ มาดิ ขอ mega kill ไอสัตว์ โอ้ไม่ทัน ยิงครับผม
Your team has destroyed a tower.
ยิง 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 ช้างแม่งถึกว่ะ ยิง แตกไป
This is
ไม่มีคลิป
Dominating.
ไม่มีคลิป ผมกันทันผมกันทัน เอาผมตายแล้วเอาผมตายอีก
Legendary.
เลดี้เลดี้ ชัดดาวผม จืดถอยมาถอยมา มังกรนะทำไมซิวไม่ตีมังกรนะซิว โอ้งงกับซิวอ่ะ ขอบัฟนะขอบัฟนะ ถอยมาถอยมาถอยมา
Does this hurt more?
เตรียมจะมามังกรเดี๋ยวเอามังกร
At Mildar, I can sleep till 3 in the afternoon.
ตัวอะไรตรงนั้นไม่รู้อะ เฮ้ยอลิสอลิสอลิสโดนแล้วอลิสโดนแล้ว ยิงยิงยิง ยิงครับผมยิง ยิงครับผม ตอนนี้อยู่ตรงนี้ อะไรก็มาดิตอนนี้ก็มาดิก็มาดิก็มาดิเอาว่าวแดกกันดิแดกไปเลยแดกไปเลยแตกดิ เรียบร้อย ผมรู้ผมรู้ ผมรู้เฮ้ยมันมีดูดเลือดมีดูดเลือด วิ่งตามทันไหมเนี่ย แตกไปดิ แตกไป
Your team has destroyed a tower.
แตกไป สวยแต่เคียวไอ้นี่ผมก็แตกแล้วเนี่ย
Enemy double kill.
ยิงครับผม ยิงยิงเอามันเอสเอามันเอสเอาเอสเอาเอสสวย เรียบร้อย
Defeated an enemy.
สรุปก็คือคาเฟนี่ไม่สามารถที่จะสู้ราวินผมได้นะทุกคน ของมันแน่อยู่แล้ว <laughs> ผมขำซานิสว่ะ ulti ว่าวตลอดเลยอะ คือช่วงซานิสมันใจนี่ใช่ไหมทุกคน มันจะสับอะเรากด skill สองเลย กด skill สองรอเลย มันจะสับว่าวทุกคน และช่วงนั้นเราจะวิ่งไวใช่ไหม เราสามารถยิงส่วนมันได้ ทำไมกูต้องเสียงเหนือเดี๋ยววะเนี่ย โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผม โอ้ MVP ครับ จัดคนเดียวอะ กี่ซบไหนมาดูสิ จังหวะนี้มันต้องเน่อละ นี่จัดไปกี่ซบ19ศพอะโอ้โหโหดเกิน triple kill อะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย